อย่างหนุ่มเจษเจษฎ์พิพัฒน์นะ คือตอนนี้เขาก็บอกว่าลุยงานนะครับรวมไปถึงตีกอล์ฟคุณผู้ชม แล้วก็พักหลังอ่ะเจษนะครับใช้ร่างกายหนักมากนะครับทำให้มีอาการปวดหลังเฉียบพลันนะครับ ซึ่งมีสาเหตุนะครับมาจากนะครับหมอนรองกระดูกอักเสบนะครับทำให้ไม่สามารถเคลื่อนไหวร่างกายได้อย่างปกติคุณผู้ชมทำเอาแฟนคลับนะครับก็เป็นห่วงเป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่ามีการแบบว่าประกาศทางค่ายรวมไปถึงได้เห็นภาพของหนุ่มเจษนะที่แบบว่ามีการนั่งบนรถเข็นคุณผู้ชมนะครับ แล้วก็เมื่อวานนี้นะครับมีโอกาสเจอหนุ่มเจษนะครับก็ต้องไปถามอัปเดตอาการกันสักหน่อย รวมไปถึงนะครับไปถามว่าเห็นว่าตอนที่ป่วยอ่ะเพื่อนสนิทนะครับอย่างหนุ่มอินทนนท์นะ ดูแลแบบใกล้ชิดคุณผู้ชม ก็ไม่รู้ว่ายังไงเพราะหนุ่มอินทนนท์บอกว่าอยากเป็นแฟนเจษด้วยอ่ะไปฟังหนุ่มเจษนะครับ เปิดใจกันดีกว่าครับ
เอ่อคุณหมอคาดเดาว่าครับเหมือนหมอนรองกระดูกปลิ้นทับเส้นประสาทอะไรเงี้ยครับแล้วก็เบื้องต้นก็คือรักษาเหมือนกันถ้าเบาหรือหนักก็รักษาเหมือนกันคือกายภาพกับกินยา แต่ว่าถ้าเกิดภายในประมาณอาทิตย์หนึ่งไม่ดีขึ้นอย่างเงี้ยต้องไปทำ เอ็ม อาร์ ไอ ดูว่ามันเป็นอะไรหนักกว่านั้นไหมครับแต่ว่าวันเนี้ยวันนี้คือวันที่ห้าครับก็ดีขึ้นเยอะมากแล้ว วันแรกยังแบบเดินไม่ได้เลย แต่ว่าวันนี้ก็ก็เริ่มเดินได้ แต่ว่ามันยังมีตึงๆอยู่บ้าง คือตอนนี้มันยังไม่รู้เพราะว่าผมไม่ได้ เอ็ม อาร์ ไอ เพราะว่าคุณหมอเขาก็ดีคุณหมอเขาก็บอกว่าเออมันเสียเสียเวลาแล้วมันก็เสียเงินด้วย ถ้าเกิดแบบลองลองรักษาก่อน ถ้าเกิดรักษาแล้วมันดีขึ้นเราก็ไม่ต้องทำก็ได้ สาเหตุครับ คิดว่าตีกอล์ฟครับ <laughs> คือมันเป็นช่วงต้นปีที่ผมว่างพอดีแล้วผมตีหลายวันติดกัน แล้วก็ตอนที่มันเป็นเนี่ยคือผมแค่แบบนั่งก้มลงไปแล้วก็หยิบขึ้นมาแล้วมันก็กึกเลย แต่ว่าก็รู้สึกว่าไม่ไหวก็เลยกลับบ้านก่อนตีไม่จบอะไรเงี้ยครับ แล้วพอตื่นมาอีกวันหนึ่งก็เดินไม่ได้เลย ใช่ ก็เลยมีวันวันงานวันหนึ่งที่สามย่านที่ต้อง cancel ไปใช่ครับ คือก็ห้ามหลายอย่างครับ ห้ามออกกำลังกาย ห้ามยกของหนัก ห้ามก้ม เขาจะมีท่าแบบเปิดในเน็ตให้ดูเลยว่าท่าไหนที่สำหรับหมอนรองกระดูกปลิ้นทำได้บ้างไม่ได้บ้างอะไรเงี้ยครับ ผมว่าถ้าดีขึ้นผมก็ไม่นะ ว่าถ้าเกิดแบบมันดีขึ้นเรื่อยๆ อย่างตอนนี้มันมันคือวันแรกๆอ่ะเราตกใจเพราะว่ามันหนักมาก คือวันแรกๆต้องนั่งรถเข็นไปทำงานอะไรเงี้ยครับ อย่างวันก่อนที่มาเซ็นทรัลเวิลด์ก็ต้องนั่งรถเข็นเข้าไปในงาน แต่ว่าวันนี้ก็โอเคเดินได้แล้วปกติแล้วเราก็รู้สึกว่า เออมันก็หายเร็วขึ้นนะ ก็เลยแบบโอเคสบายใจขึ้นหน่อยเลยขอบคุณทุกคนครับผมขอบคุณพี่ๆนักข่าวด้วย ไม่ก็ต้องขอบคุณจริงๆ เพราะว่าแบบเวลาเราแบบอะไรหลายๆอย่างที่เราดังไม่ว่าจะเป็นผลงานเราหรือว่าเวลาเราเล่นกับแฟนคลับ หรือว่าอะไรต่างๆในโซเชียลก็พี่ๆก็เป็นคนแบบแชร์ให้อะไรเงี้ยครับแล้วก็เออแล้วก็ต้องขอบคุณแฟนคลับด้วยที่แบบคอย support เรา แล้วก็ขอบคุณลูกค้าด้วยที่คอยแบบเอ่อที่ที่เห็นเราที่ให้โอกาสเราเลยครับเฮ้ยเขาดีเขาดีเขาเข็นรถเข็นให้เขาแบบอะไรให้เขาก็โทรถามตลอดอย่างอย่างเมื่อวานเขาก็โทรถามรอไปก่อนการเป็นเพื่อนกันเนี่ยมันอย่ามาข้ามเส้นอะไรแบบนี้ใช่ลองผลักดู แล้วตอบเหมือนใบเฟิร์นว่าเดี๋ยวผลักผีกลับลองเปลี่ยนแนวคิดดูเพราะว่าผมได้ยินว่าผู้หญิงจีบเขาเยอะลองคิดใหม่ลองคิดดูใหม่ <laughs> ไม่พูดเล่นผมว่านนท์เป็นคนน่ารักและนนท์เป็นคนแบบจริงใจแล้วก็จริงจังกับความสัมพันธ์มากอะไรเงี้ยครับเขาเขาก็เลยอาจจะคิดเยอะหน่อยแต่ว่าผมว่าถ้าเขาเจอคนที่เหมาะเขาจะเป็นคนที่ดูแลแฟนของเขาดีมากอยู่แต่สนามกอล์ฟไม่ได้ไปไหนเลยไม่เจอใช่ เจอแต่แบบนกนกเจอกบอะไรใช่มันก็จะอยู่ในช่วงที่เรายุ่งด้วยครับเราก็เลยไม่ได้ค้นหาพอผมเชื่อว่าพอคนเราไม่ได้แบบค้นหามันจะไม่มีออร่าความแบบ ความต้องการความรักอ่ะเอออยู่ในนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็บวกกับว่าผมก็ทำงานทุกวันเราก็เจอแต่คนเดิมๆเจอคนที่กองเจอแบบทีมงานอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เราไม่ได้เจอคนใหม่ๆเพราะว่าทำงานก็แบบเหนื่อยก็กลับบ้านแล้วอะไรมีแฟนคลับทักมาแซวครับ ใช่ซะส่วนใหญ่จะเป็นแฟนคลับใช่